น้องทำอะไรครับ น้อง น้องทำอะไร กวาดบ้านเหรอครับ กวาดบ้านเหรอครับ โอเค กวาดบ้านนะ อ่า กวาดบ้านไป จักรยานไหม เอาจักรยานมาเล่นไหม เอาไหมครับ เอาคันไหน คันไหนครับ เอากวาดออกมา กวาดออกมา อ่า เก่งมาก กวาดออกมาอีก อ่า อ่า เอาออกมา เอาออกมา เออ นั่นแหละ เอาก้มดูก่อน มีเศษขยะไหม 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 เออ อย่า เอากวาดสิครับ กวาดครับ โอเค